กฎแห่งกรรม เรื่องคำถามที่ไม่เกิดประโยชน์ ได้สดับมาอย่างนี้ว่า ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ในครั้งนั้น ท่านพระมาลุงกยบุตรไปในที่ลับเร้นอยู่ เกิดความดำริแห่งจิตอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ทรงงด ทรงห้ามทิฏฐิเหล่านี้คือ โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีพก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่ง สรีระอย่างหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ข้อที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ทิฏฐิเหล่านั้นแก่เรานั้น เราไม่ชอบใจ ไม่ควรแก่เรา เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และทูลถามเนื้อความนั้น ถ้าพระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์แก่เรา เราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ถ้าพระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงพยากรณ์ เราก็จะลาสิกขามาเป็นคฤหัสถ์ พระมาลุงกยบุตรทูลบอกตามปริวิตก ครั้งนั้นเวลาเย็น ท่านพระมาลุงกยบุตรออกจากที่เร้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส เมื่อข้าพระองค์ไปในที่ลับเร้นอยู่ เกิดความดำริแห่งจิตอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ ทรงงด ทรงห้ามทิฏฐิเหล่านี้คือ โลกเที่ยง โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีพอันนั้น สรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่ง สรีระอย่างหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ข้อที่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ทิฏฐิเหล่านั้นแก่เรานั้น เราไม่ชอบใจไม่ควรแก่เรา เราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามเนื้อความนั้น ถ้าพระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์ เราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาค ถ้าพระผู้มีพระภาคจักไม่ทรงพยากรณ์ เราจะลาสิกขามาเป็นคฤหัสถ์ ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า โลกเที่ยงขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าโลกเที่ยง ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกไม่เที่ยงขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าโลกไม่เที่ยงถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงเมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอตรัสบอกตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็นถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกมีที่สุดขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าโลกมีที่สุด ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าโลกไม่มีที่สุดขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าโลกไม่มีที่สุด ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าโลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุดเมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็นก็ขอตรัสบอกตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น ขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่งขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่า ชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่ง ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น หรือว่าชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่ง เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็นก็ขอตรัสบอกตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้ไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ ขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็นก็ขอตรัสบอกตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มี ขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มี ถ้าพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ขอจงทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์เถิดว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงทราบว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มี หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ไม่มีอยู่ก็มิใช่เมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอตรัสบอกตรงๆเถิดว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนมาลุงกยบุตรเราได้พูดไว้อย่างนี้กับเธอหรือว่า เธอจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในเราเถิดเราจะพยากรณ์ทิฏฐิแก่เธอไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า ก็หรือว่าท่านได้พูดไว้กับเราอย่างนี้หรือว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคถ้าพระผู้มีพระภาคถ้าพระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนมาลุงกายบุตรได้ยินว่าเรามิได้พูดไว้กับเธอดังนี้ว่าเธอจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในเราเถิด เราจะพยากรณ์แก่เธอ ได้ยินว่าแม้เธอก็มิได้พูดไว้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคถ้าพระผู้มีพระภาคจะทรงพยากรณ์แก่ข้าพระองค์ ดูก่อนโมฆบุรุษเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอเป็นอะไรจะมาทวงกับใครเล่าเปรียบคนที่ถูกลูกศร ดูก่อนมาลุงกยบุตรบุคคลใดแลจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคจักไม่ทรงพยากรณ์แก่เราเพียงใด เราจักไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพียงนั้น ตถาคตไม่พึงพยากรณ์ข้อนั้นเลยและบุคคลนั้นพึงทำกาละไปโดยแท้ ดูก่อนมาลุงกยบุตรเปรียบเหมือนบุรุษต้องศรอันอาบยาพิษที่ฉาบทาไว้หนา มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของบุรุษนั้นพึงไปหานายแพทย์ผู้ชำนาญในการผ่าตัดมาผ่า บุรุษผู้ต้องศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเรายังไม่รู้จักบุรุษผู้ยิงเรานั้นว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์หรือสูตรมีชื่อว่าอย่างนี้มีโคตรอย่างนี้ สูงต่ำหรือปานกลางขาวดำหรือผิวสองสีอยู่บ้านนิคมหรือนครโน้นเพียงใดเราจะไม่นำลูกศรนี้ออกเพียงนั้น บุรุษผู้ต้องศรนั้นพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเรายังไม่รู้จักธนูที่ใช้ยิงเรานั้น ไม่ใช่ผู้ขอร้อง หรือผู้ถูกขอร้องเป็นชนิดมีแหล่งหรือเกาทันสายที่ยิงเรานั้นเป็นสายทำด้วยปอผิวไม้ไผ่เอ็นป่านหรือเยื่อไม้ลูกธนูที่ยิงเรานั้นทำด้วยไม้ที่เกิดเองหรือไม้ที่ปลูก หางเกาทันที่ยิงเรานั้นเขาเสียบด้วยขนปีกนกแร้งนกตะกุมเหยี่ยวนกยูงหรือนกชื่อว่าสีทินหนุ เกาทันนั้นเขาพันด้วยเอ็นวัวควายข้างหรือลิงลูกธนูที่ยิงเรานั้นเป็นชนิดอะไรดังนี้เพียงใด เราจะไม่นำลูกศรนี้ออกเพียงนั้น ดูก่อนมาลุงกยะบุตร บุรุษนั้นพึงรู้ข้อนั้นไม่ได้เลย โดยที่แท้บุรุษนั้นพึงทำกาละไปฉันใด ดูก่อนมาลุงกยบุตรบุคคลใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคจะไม่ทรงพยากรณ์ทิฏฐินั้นแก่เราเพียงใดเราจะไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพียงนั้น ข้อนั้นตถาคตไม่พยากรณ์เลยโดยที่แท้บุคคลนั้นพึงทำกาละไปฉันนั้นดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้จักได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือก็ไม่ใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้ จักไม่มีการอยู่พรหมจรรย์หรือ แม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อยังมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยงหรือว่าโลกไม่เที่ยงอยู่ ชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสก็คงมีอยู่ทีเดียวเราจึงบัญญัติความเพิกถอนชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบันดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าโลกมีที่สุดดังนี้จะไม่มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือก็ไม่ใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าโลกไม่มีที่สุดดังนี้ จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ แม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อยังมีทิฏฐิว่าโลกมีที่สุดหรือว่าโลกไม่มีที่สุดอยู่ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสก็คงมีอยู่ทีเดียว เราจึงบัญญัติความเพิกถอนชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบัน ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้นดังนี้ จะไม่มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ ก็ไม่ใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่งดังนี้จะได้มีการประพฤติพรหมจรรย์หรือแม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อยังมีทิฏฐิว่าชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น หรือว่าชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่งอยู่ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสก็คงมีอยู่ทีเดียว เราจึงบัญญัติความเพิกถอนชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบัน ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ดังนี้ จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ ก็มิใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ดังนี้ จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ แม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อยังมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสก็ยังคงมีอยู่ทีเดียว เราจึงบัญญัติความเพิกถอน ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบันดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มีดังนี้จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือก็ไม่ใช่อย่างนั้น ดูก่อนมาลุงกยบุตรเมื่อมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ดังนี้ จะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ แม้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เมื่อยังมีทิฏฐิว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มี หรือว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ดังนี้ ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสก็คงยังมีอยู่ทีเดียว เราจึงบัญญัติความเพิกถอนชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสในปัจจุบัน นี่คือปัญหาที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์และไม่ทรงพยากรณ์ ดูก่อนมาลุงกยบุตรเพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายจงจำปัญหาที่เราไม่พยากรณ์โดยความเป็นปัญหาที่เราไม่พยากรณ์ และจงจำปัญหาที่เราพยากรณ์โดยความเป็นปัญหาที่เราพยากรณ์เถิด ดูก่อนมาลุงกยบุตรอะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์ ดูก่อนมาลุงกยบุตรทิฏฐิว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ชีพอันนั้นสรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มีไม่มีอยู่ก็มี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็หามิได้ไม่มีอยู่ก็หามิได้ดังนี้เราไม่พยากรณ์ ดูก่อนมาลุงกยบุตรก็เพราะเหตุไรข้อนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ เพราะข้อนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน เหตุนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ข้อนั้นดูก่อนมาลุงกยบุตร อะไรเล่าที่เราพยากรณ์ดูก่อนมาลุงกยบุตรความเห็นว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่ความดับทุกข์นี่ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เราพยากรณ์ก็เพราะเหตุไรเราจึงพยากรณ์ข้อนั้นเพราะข้อนั้นประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน เหตุนั้นเราจึงพยากรณ์ข้อนั้นเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายจงจำปัญหาที่เราไม่พยากรณ์โดยความเป็นปัญหาที่เราไม่พยากรณ์และจงจำปัญหาที่เราพยากรณ์โดยความเป็นปัญหาที่เราพยากรณ์เถิด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วท่านพระมาลุงกยบุตรยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จากบทจุรมาลุงโกยวาทสูตรช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะนี้เป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ